ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมได้เปิดตัวขึ้นไปแล้ว ขณะที่ปัญหาในแดนหน้าของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็เห็นเด่นชัดมากขึ้นตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่ติดภารกิจกับทีมชาติ การติดเชื้อไวรัสโควิด-19 และปัญหาอาการบาดเจ็บ วันนี้ SO Report by Sir-Oh ที่อาจจะขอพาเพื่อนๆ มาดู 3 นักเตะตัวเต็งที่ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์หมายตาจะคว้าตัวมาร่วมทีมในตลาดรอบนี้ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับหากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ตามการรายงานข่าวจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ระบุว่าเยอร์เกน คล็อปเปิดกว้างสำหรับการเสริมทัพนักเตะใหม่ หากสามารถหาคนที่สร้างความแตกต่างได้ในทันทีเหมือนอย่างเดียโกโชตา พวกเขาจะคว้าโอกาสเอาไว้ หากสามารถหาโอกาสในการเซ็นสัญญากับใครสักคนเหมือนอย่างเดียโกโชตา ซึ่งเป็นนักเตะที่ดี ค่าตัวไม่แพง และความสามารถตรงกับแนวความคิดของเยอร์เกน คล็อป โลมาโนกล่าว ดังนั้นหากพวกเขาสามารถหาโอกาสในการเซ็นสัญญากับนักเตะแบบนั้นได้ พวกเขาก็จะทำมันลิเวอร์พูลกำลังมองดูในตลาดซื้อขายนักเตะสำหรับผู้เล่นแบบนั้นที่จะลงเล่นในตำแหน่งปีก นี่คือสิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของโรมาโน ทาง Daily Express สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้รวบรวมรายชื่อ 3 นักเตะตัวเต็งที่มีโอกาสจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์มากที่สุดในช่วงปีใหม่นี้ 1. ราฟินญ่า หนึ่งในชื่อแรกๆที่ลิเวอร์พูลจะหันมามองก็คือราฟินญ่าสตาร์ดังของทางลีดส์ยูไนเต็ดที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเยอร์เกน คล็อปมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว เขาเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และมีพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดนับตั้งแต่ที่ย้ายจากแลนส์ในลีกเอิงของฝรั่งเศสมาร่วมถิ่นเอลแลนโรดเมื่อเดือนตุลาคมในปี 2020 ดาวเตะวัย 25 ปีต้องการการรับประกันว่าเขาจะมีโอกาสได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลหากเลือกย้ายมาเล่นที่แอนฟิลด์แต่แน่นอนว่ามันก็มีบรรดาแนวรุกที่ดีที่สุดของลีกที่เขาจะต้องมาแย่งชิงตำแหน่งด้วย ทั้งนี้ราฟินญ่าฝากผลงานทำไป 14 ประตูกับ 10 แอสซิสต์จากการลงสนาม 47 นัดในพรีเมียร์ลีกให้กับลีดส์ขณะเดียวกันเขาก็ติดทีมชาติบราซิลไปอีก 5 นัดและทำได้ 2 ประตูด้วยกัน 2. จาร์ร็อด โบเว่น อีกหนึ่งนักเตะที่กำลังสร้างชื่อให้กับตนเองเป็นอย่างมากในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ ก็คือจาร์ร็อด โบเว่นศูนย์หน้าตัวเก่งของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเอง ดาวเตะวัย 25 ปีก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในทีมของเวสต์แฮมและช่วยให้พวกเขาสร้างเซอร์ไพรส์ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางนำหน้าทีมดังอย่างทางท็อตแนมฮอสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในเคสของโบเว่นนั้น ตัวของนักเตะเองพร้อมที่จะคว้าโอกาสในการย้ายมาอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลอยู่แล้ว แต่อุปสรรคสำคัญก็คือเรื่องของค่าตัวที่ทางเวสต์แฮมตั้งเอาไว้สูงพอสมควร 3. อาร์โน ดานยูมา นี่กลายมาเป็นชื่อที่มาแรงแซงทางโค้งขึ้นมาในช่วงหลัง และมีรายงานข่าวถึงไปขั้นที่ว่าเยอร์เกน คล็อปได้ร้องขอกับบอร์ดบริหารของสโมสรด้วยตนเองเลยว่าอยากจะได้ตัวนักเตะคนนี้ ดาวเตะวัย 24 ปี เพิ่งจะย้ายจากบอร์นมัธมาอยู่กับทางบียาร์เรอัลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว หลังจากระเบิดฟอร์มเทพยิงกระจายถึง 15 ประตู จากการลงสนาม 33 เกมในศึกแชมเปี้ยนชิพทั้งที่ลงเล่นในตำแหน่งปีกด้วยซ้ำในฤดูกาลนี้แม้จะมาลงเล่นในลีกชั้นนำของยุโรป แต่ผลงานของเขาก็ไม่ได้drop ลงไปเลย เมื่อกดไปอีก 9 ลูกจากการลงสนาม 18 นัดในการแข่งขันทุกรายการ โดย 4 ลูกในจำนวนนั้นมาจากการลงสนาม 6 นัดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย อย่างไรก็ตามการจะพรากตัวนักเตะที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับบียาร์เรอัลแต่เพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่าย และต้นสังกัดของเขาก็ยังไม่มีความคิดที่จะขายดานยูม่าออกมาในอนาคตอันไกลอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ